บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส ในวันนี้ที่เธอเศร้า
เรามีสินค้าออกแล้วมีคนมามากระจายให้เรานี่เราดีใจเราก็
อ่า
จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เราได้
อ่า
ทำขึ้นมาว่ามีข้าวเกรียบมีน้ำพริก
โอ้โห
มีตัวสดค่ะตัวสดเพื่อว่าเราจะได้ออกสู่ตลาดได้สักทีนานๆทีเราจะได้มีก็เลยก็ก็ขอเรียนเชิญให้ให้ให้ไปชมได้ค่ะชมฟาร์มได้ค่ะ
อ่า ข้างข้างในนี่คือคือจะเป็นแปลงจิ้งหรีดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นอกจากตรงนี้แล้วมีที่ไหนอีกครับพี่แดง
เอ่อมีรอบหมู่บ้านนี่มีทั้งหมดเลยค่ะมี
ทุกหมู่บ้านเลย
ทุกหมู่บ้านค่ะในตำแปดหมู่บ้านนี่คือมีทุกทุกหมู่บ้านเลย
เหรอ โอ้โห นี่ท่านท่านผู้ใหญ่อยู่หมู่ไหนครับ
อยู่ผมอยู่หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งก็ทำเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เขาทำเหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่าเราจะส่งเสริมในในสาธารณะของโรงเรียนด้วยค่ะเราทำเป็นส่วนหนึ่งคือเรามีใช่ค่ะ ให้ให้นักเรียนเป็นที่ศูนย์เรียนรู้
อืม
ค่ะศูนย์ศูนย์เรียนรู้แล้วเราก็ ให้โครงการเข้าไปให้กล่องให้ แม่พันธุ์ให้อาหารให้แผงไข่คือแล้วเราก็ไปสอนงานให้ค่ะในส่วนสาธารณะของเราเราจะทำทุกส่วนเอาไว้
อืม อืม อืม
เพื่อจะให้คนตำบลโคกสูงนี่แล้วก็อำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆให้รู้ว่าในตำบลโคกสูงยังมีของดีอยู่ค่ะ ค่ะ
อืมดังนั้นก็นอกจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังมีเกษตรจากจังหวัดวันนี้ที่จะมาสมทบด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับก็เดี๋ยวพี่แดงก็จะนำเสนอเรื่อง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
มีน้ำพริกด้วยสิ
ใช่ค่ะมีค่ะวันนี้จะได้ชิมน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกมี น้ำพริกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ผู้ใหญ่กับท่านกำนัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนชิมให้ผมแล้วกัน
ได้ค่ะ
โอ้
นะ
พอดีเลยกำลังอยากชิม
นะโอ้โหอ่ะ
<laughs> ยินข่าวว่ารสเด็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับผมเชิญครับเชิญครับ
งั้นก็เชิญดูข้างในเลยเลยค่ะค่ะ
ที่สดสด
อันแรกเลยนะคะคือเป็นตัวนี้ค่ะเป็นตัวสดค่ะ
อ่า
ตัวสดที่เรา หลังจากที่เราเลี้ยงแล้วอันนี้ต้มสุกแล้วค่ะ หลังจากที่เราเลี้ยงแล้ว
หยิบมาสักตัวหนึ่ง
ค่ะ
นี่ต้มแล้วใช่ไหมฮะ
ต้มแล้วค่ะ
อ๋อนี่ตัวจิ้งหรีดนะฮะ
ตัวจิ้งหรีดค่ะ อันนี้คือเราขายให้กับพ่อค้าค่ะที่เขาสั่งเราตามออเดอร์ที่เขา
นี่นะครับ อืม ที่แช่เย็นเพราะอะไรครับพี่
เพราะว่าถ้าเพราะว่าพวกนี้เขาเขาเหมือนกับมีมีสารตัวหนึ่งอยู่ในตัวของเขาถ้าเราไม่แช่กลิ่นเขาจะออก
อืม
มันต้องแช่เย็นแช่ฟิตคือได้กินนานด้วยค่ะ
อืม
ตัวนี้คือ
ถุงนี้ประมาณกี่บาทครับพี่
อ่าถุงนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
กิโลหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกิโลนึงค่ะ
หนึ่งกิโล กิโลแล้วหนึ่ง
อันนี้ครึ่งกิโลค่ะตัวนี้จะครึ่งกิโล
อ่านี่ครึ่งกิโลอ่าพี่แดงนี่ใส่ใส่ไป อันนี้ครึ่งกิโลนะฮะจะมีสองสองถุงนะครับนี่แช่เย็นเลยนะครับ
แช่เย็นฟิตฟิตไว้ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์นะครับโนนสวรรค์นะครับ
โลโก้ของกลุ่มเลยเลยครับ
เป็นของกลุ่มใช่ไหมฮะ
เป็น ของกลุ่มค่ะ
นะครับนี่แช่เย็นนะครับ ก็ส่งไปทั่วประเทศใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครับพี่
อันนี้เป็นตัวทอดค่ะอันนี้ยังกับตัวนี้ไม่คัดแต่ตัวนี้จะเป็นตัวกิ้งโก่งหัวหน้าจะชิมไหมคะ
ชิมไหม
ถ้าสัมภาษณ์จริงๆอ่ะต้อง
ผมผมผมมีตัวแทนมีมีท่านกำนันชิมชิม
ท่านกำนันชิมตัวนี้กับผู้ใหญ่ชิมก่อนนะคะตัวนี้คือเป็นตัวทอดทอดทอดค่ะค่ะเพิ่งทอด
ท่านกำนันชิม นะ นี่คือ เพิ่งเพิ่งทอดมา ท่านท่านผู้ใหญ่ชิมด้วย
ค่ะ
นะ
ได้ครับ
อ่าทั้งสองท่านคนคนพื้นที่
ครับ
ปึ๊บคำแรก คำแรก เป็นไงครับท่าน
มันครับ
มันมัน
กับกับเรื่อง
นะฮะ
เด็ดเลยครับ
สักเป๊กไหมฮะ
อันนี้ได้
อ่า
ให้ทีมงานชิมด้วย
มันจะมีกะเพราด้วยนะ
ครับ อ่าผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชิมนี่ผู้ใหญ่ชิมนี่
กรอบนะมันมันกรอบ
สำหรับ
ผู้ใหญ่ชิมผู้ใหญ่เนี่ย
ตัวนี้นี่เป็นจิ้งโก่งนะครับ
เป็นตัวกิ้งโก่ง
อืม
ใส่ใบกะเพราด้วยกะเพรากรอบๆนะครับ
อืม
นะครับกะเพรากรอบ
กะเพรากรอบหรือใบเตย
อืมหอมหอมหอม
ใบเตยใบเตยใบมะกรูด
จริงๆถ้าเป็นกับแกล้มเนี่ยอันดับหนึ่ง
น่า
หอย
พอสมุด
มันครับ
ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกนรกค่ะตัวนี้เป็นน้ำพริกนรก
นะครับ เป็นน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกนะนี่นะนี่ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้เป็นน้ำพริกเผาค่ะ
อ๋อมีสองอย่างครับนะครับที่ที่ผู้นำกำลังพูดถึงนี่เป็นน้ำพริกนรกน้ำพริก
มีสองอย่าง ค่ะ
อันนี้นรก
นรกน้ำพริกเผา
กินครับใหญ่ๆ
อ่าผู้ใหญ่ลองลองชิมดู
ขออนุญาต
ครับ นี่ฮะโอ้โห
อันนี้นึกถึงหัวหน้าเอกนะ
ท่านกำนัน
จับก็ได้ครับแบบนี้เลยนะครับ
ครับครับเชิญเลยครับเป็นไงครับผู้ใหญ่
ว่าได้เอาเนี่ยเอาเนี่ยซ่อน
อืมครับ
นั่นน้ำพริกน้ำพริกนรก
อร่อยอร่อย นรกครับ
นรก
นี่น้ำพริกเผา
เผาค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้ำพริกต่างต่างไหมฮะ
รสชาติต่างกันเดี๋ยวผม ขอชิมชิมตัวนี้ดูก่อนครับ
รส
ต่างครับ
รสจี๊ดเลยครับ
เอออย่างนี้ขายยังไงครับพี่พี่แดงพี่แดงขายยังไง
เยี่ยมคนละอย่าง อร่อยคนละอย่าง
อันนี้ถ้ากระปุกนี้จะขายกระปุกละยี่สิบบาทค่ะ
อ่านี่ยี่สิบบาทนะครับนี่เป็น
ค่ะ อ่าน้ำพริกเผาค่ะ
กลุ่มแปลงใหญ่จิ้งหรีดตำบลโคกสูง
ค่ะ
อันนี้ประมาณ
อ่า
กี่กิโลกรัม
อ่า ร้อยร้อยร้อยกรัมค่ะร้อยกรัม
ร้อยกรัม นะครับยี่สิบบาท
ค่ะ
นะฮะนี่นะครับ อ่าเหมือนกันอ่าเรา
อันนี้น้ำพริกเผาให้ลุงกำนันชิม
น้ำพริกเผา
อันนี้เมนูนี้เป็น
อ่า
อ่าน้ำพริกเผายังไม่ชิมเลยอย่าเพิ่งไป
อ่า อ่าน้ำพริกเผายังไม่ได้ชิม
เดี๋ยว
น้ำพริกเผาเหมือนกันใช่ไหมฮะกระปุกละยี่สิบบาท
ค่ะทุกอย่างเหมือนกัน อ่า
รสชาติเข้มข้นครับ
อ่า
เหมาะสำหรับคลุกข้าวสวยๆร้อนๆ
นี่ท่านกำนันอ่ะต่อไปครับพี่แดง
อันนี้ก็เป็นยำค่ะ
เป็นยำ
เป็นยำ
ยำเหมือนยำทั่วไปแต่ว่าเป็นจิ้งหรีด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราจะใช้เป็น
อ่า ผู้ใหญ่ลองชิมดิท่านกำนันลองชิมหน่อยดิ
ได้ได้ครับได้ครับ
อันนี้
อันนี้เป็นตะกีกง
ที่ก
โก่งยำ
ก็ยังบ่ออกปีกเลย
ใช่
ถ้ายำนี่ต้อง
ค่ะ
ด้านด้านหลังนี่คือเขาเขาทำอยู่นะฮะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงกระทะดังเป้งเป้ง ได้ยินบ่ครับ
หวานหวานมันมันเปรี้ยวเปรี้ยว
อ่า เป็นไงครับทั้ง
นิ่ม
นิ่มๆนะ
สุดยอดเหมือนกันทุกอย่าง
ๆอันนี้ก็กับแกล้มอันนี้ก็กับแกล้มชั้นเลิศ
โอเค คือคือเดี๋ยวจะเพิ่งไปไอ้นี่คือเราเราทำขายไหม
ทำตัวนี้ก็จะทำตามที่ออเดอร์สั่งแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือสามรส
อืม
สามรสมันต้องใช้ตัวสดิ้งค่ะอันนี้ก็มาแปรรูปจากเป็นข้าวเกรียบค่ะ
ทำยังไงพี่มันถึงมาเป็นตรงนี้ได้
<laughs> ขั้นตอนก็ใช้ใช้แป้งมันแล้วก็มาคลุกกับเครื่องกับตัวตัวแมงเนี่ยค่ะ
ก็คือต้องมีแป้ง
ใช่มีแป้ง
แป้งมัน
แล้วก็ตัวจิ้งหรีด
ค่ะ
ครับ
ปั่นรวมกัน
แล้วก็
ปั่นรวมกันแล้วก็ไปนึ่งเห็นไหม
ใช่ปั่นรวมกันแล้วก็ เรามานวดให้มันให้มันได้ได้เนื้อของมันแล้วก็ค่อยไปนึ่งค่ะ
อ๋อ
นึ่งแล้วก็ไปแช่เย็นแช่เย็นเสร็จแล้วก็มาหั่น
แต่นี่คือขั้นตอนมันจะเยอะใช่ไหมพี่มันต้องต้องลงแป้งมานวดมานึ่ง
ใช่ค่ะขั้นตอน ใช่ ค่ะมานึ่งแล้วก็เข้า
สุดท้ายคือทอด
ใช่ค่ะเข้าฟิตแล้วก็มาทอดมา
โอ้โห
มันกรอบ
หั่น
มันกรอบ
รสชาติคล้ายๆกับข้าวเกรียบกุ้ง คล้ายๆกัน
อืมอืม
แต่มันจะออกออกจิ้งหรีดนิดๆครับอร่อยครับมันมันกรอบ
อืมอืม อ่า
รสชาติเก็บกุ้งทั่วไปแต่มันก็
ให้เปรียบเทียบว่าระหว่างของโรงงานกับที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยโอเคไหมคะ
รสชาติเราก็จะได้กลิ่นครับ
ครับอืมมันต้องกินให้หมดเสียดาย
คือคือทั้งหมดสูตรดังกล่าวนี่คือเราต้อง ต้องคิดเองเหรอฮะ
คิดเอง ค่ะคิดเองแล้วก็พยายาม
ใครคิดให้พี่แดง
อันนี้
นี่นี่มาแล้วฮะพี่แดง
นี่ค่ะนี่ค่ะตัวของเขา
อ่านี่
อันนี้ยังไม่ทอด
ใช่
ไอ้นี่
มันเป็นแผ่น
ยังไม่ได้ทอดใช่ค่ะ
อืม
คือสัญลักษณ์ของเราก็คือเป็นจุดของตัวจิ้งหรีด
อ่านี่ฮะนี่ยังนี่ก่อนไปทอดใช่ไหมพี่อ๋อ
ที่มันมันปะปนอยู่ค่ะ ใช่ค่ะก่อนทอด ตัวนี้
ใครจะซื้อแบบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
อืมเอาไปทอดนะฮะ อืม
อร่อยเยี่ยมเลย
อร่อยนะอ่ะทีนี้มีอะไรครับพี่แดงหมดยัง
ก็ตัวนี้มันจะมีตัวกะหรี่ปั๊บตัวหนึ่งแต่ว่าเราเรายังไม่ได้ทำค่ะเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเกษตร
กะหรี่พับ อ่า
งาน
นี่เพิ่งคิดเลยฮะกะหรี่พับเนี่ย
คิดมาตั้งนานแล้วค่ะก็ทำแล้วขายขายแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ที่คิดอยู่ตอนนี้คือคุกกี้ ทำคุกกี้จิ้งหรีดค่ะ
คุกกี้
ใช่
คุกกี้จิ้งหรีด
ใช่ค่ะค่ะ
อ่า
รสจิ้งหรีด
นั่นแหละ รส
มันก็จะมีแป้งผสมใช่ไหม
คือ ใช่ค่ะมีมีส่วนผสมเขาแต่ต้องเอาตัวนี้เข้าไป
อืม
เราเคยไปทำแล้วคือเพื่อเพื่อไปเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับที่ทรัพย์สมบูรณ์เนาะที่เขาทำเห็ดเห็ดเห็ดคุกกี้เลยแต่ของเราอะ
อืม อืม อืม
ทางทรัพย์สมบูรณ์ว่าของเราโอเคคือมันจะออกรสมันแล้วก็หอมเป็นตัวจิ้งหรีดหอมค่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นประมาณนั้น
คือทั้งหมดเนี่ยเราเป็นคนคิดนะครับเป็นต้นฉบับทีนี้มันมีอะไรบ้างที่กำลังคิดอยู่ให้มันเป็น อาหารหรือว่าของทานเล่นๆออกมาที่คิดไว้
ก็มันก็คิดหลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าอุปกรณ์น่ะมันต้องใช้แตกต่างกันไปใช่ป่ะคะนั่นแหละคือตัวปัญหาเพราะว่ากลุ่มเราเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นจากที่ว่าเราช่วยตัวเองมาก่อนแล้วก็ค่อยมาขอทุนเราก็มีทุนทุนส่วนหนึ่งเพื่อจะมาทำแปรรูปตัวนี้
อืม
ตอนนี้กำลังคิดว่าจะซื้อเครื่องสไลด์ เพื่ พื่อจะมาทำแล้วก็ส่งโรงงานไอ้ร้านค้าเพราะว่ามีคนติดต่อมาแล้ว
อืม ครับ
แต่เราไม่มีกำลังที่จะทำเพราะว่าเรายังใช้สไลด์แบบใช้มืออยู่มันยังไม่ทัน
อืม อืม อืม
สมัยนะคะ
อืม
เป็นประมาณนั้น
อ่านะครับใครจะสนับสนุนนะครับทางด้านโคกสวรรค์อันนี้คือหนึ่งร้อย
โนนสวรรค์โนนสวรรค์ครับ
นนสวรรค์เออนนสวรรค์ขอไปนี่ร้อยนี่ห้าสิบนะครับแล้วก็ยังมีน้ำพริกนรกน้ำพริก
อันนี้
น้ำพริกเผา
ยี่สิบ
กระปุกละยี่สิบบาท
อ่ายี่สิบบาท
อันนี้สิบบาท
ไอ้ไอ้พวกนี้ต้องซื้อซื้อแบบไหนแบบนี้คงไม่ได้มั้งต้อง
แบบเอาแบบนี้
อัน
แบบนี้ไปไปทำ
ไปไป
อะไรอย่างนี้ไปทำ
นะฮะหรือจะเป็นตัวนี้ก็ต้องซื้อแบบนี้ไป
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วแบบสำเร็จรูปก็มี
ค่ะ
นะทีนี้การจัดส่งเหรอพี่แดง เขา
จัดส่งถ้า
เราส่งไปที่คุณเดือนเหรอ
อ่าค่ะก็ส่งเคอรี่ค่ะ
อืม
เราจะดูว่าถ้าของพวกนี้เราก็จะใช้อะไรนะคะโล local road พวกห้องเย็นค่ะ
อืม
ส่งเพื่อจะให้มันทันลูกค้าแบบไม่ให้ของเสีย
ครับ
คืออย่างน้อยไม่เกินหนึ่งวันกับสองวันต้องถึง
อืม
ถ้าไปแล้วลูกค้าเขาจะตอบรับว่าของยังเป๊ะอยู่อะไรประมาณนี้คือยังยังคงที่อยู่
ครับ ครับ
กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย
อนาคตคือเราจะพยายามขอ
คือความภูมิใจของคนลูกหนัง
มาตรฐานให้ได้ โดยเฉพาะออย. เรื่องการผลิต
คือแรงพลังของความสำเร็จ
และส่วนที่ทาง น้องเดือนพูดว่าไม่สามารถเก็บได้สามวันเพราะว่ากลุ่มไม่ใช่สารกันบูดเลยนะคะ
จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอ
ทำแบบ อาหารปลอดภัย
มันใหญ่อยู่นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กิจกรรมต่อมาก็คือเราได้นำพากลุ่มจำนวน
ยิง ยิง ยิง
ห้าสิบท่าน
ยิงเข้าไป
ไปดูงานที่บ้านห้องฮีตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาด
ถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู
จังหวัดกาฬสินธุ์
กู
เพื่อที่จะไปดูการเลี้ยงในระบบของ
กูทีมเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย
เลี้ยงแบบชาวบ้าน แล้วก็เลี้ยงแบบระบบโรงเรือนแบบ จีเอพี
กูเด่นบอล กูเด่นบอล
แก้ปัญหาเรื่องของการ
ฟุตบอลสยาม
ต้นทุนสูงนะครับหาแนวทางโดยการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
โกลเด้น กูเด่นบอล กูเด่นบอล
อบรมให้ความรู้นะครับ
สุดยอดเท่านั้นที่จะได้มา
แล้วก็เสวนา หาแนวทางในการที่จะลดต้นทุนการผลิต
กูเด่นบอล
ทั้งหมดเจ็ดคนแล้วก็ไปจดก่อตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะคะหลังจากนั้น
กูเด่นบอล ฟุตบอลสยาม
ก็เจ้าหน้าที่ก็จะลงมาส่งเสริมมาดูแลเรื่อยๆนะคะ
โกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ